เอาเรื่องไม่เอาเรื่อง เรามาดูเชฟตาหวานนะครับพี่ เดี๋ยวผมรู้จักพี่เจ้าของรถก่อนเลยสวัสดีครับพี่
ครับ สวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวนิดนึงครับพี่
เอกครับ
พี่เอกนะครับ
ครับผม
พี่เอกผมอยากดูรถพี่หน่อยครับ อันนี้เป็นเชฟตาหวานปีไหนครับพี่
ปี 11ครับ
ปี11นะพี่นะ
ครับผม
ปี11มันเป็นหน้านี้เลยหรือเปล่าพี่
ใช่ครับ หน้านี้เลยครับ
หน้านี้แล้วตรงรุ่น
ใช่ครับ ตรงรุ่นเลยครับ
โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวเรื่องทรงเดี๋ยวค่อยไปดูเนาะดูเครื่องเลยดีกว่าพี่
ครับ
เนาะอันนี้เป็นเครื่องเดิมมันเลยป่ะพี่
ใช่ครับ
อันนี้มันเป็นเครื่องเหมือนเครื่อง D-Max เลยนะพี่
ใช่ใช่เครื่อง
ถ้าเป็นเชฟตาหวานเป็นเครื่อง D-Max ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ มันตัวเดียวกันครับ
ตัวเดียวกันนะพี่เนาะอ๋อเนี่ย
ครับ เป็นเครื่อง
สวยๆ
4JK ครับ
มันเป็น 4JK เลยนะพี่นะ
ใช่ครับ
แล้วพวกไส้ในอะพี่
ไส้ในผมปรับแต่งมาแล้วครับ
ปรับแต่งมาแล้วเหรอพี่
ครับผม
อ๋อลูกการข้อ
ประมาณนั้นครับ
เต็มระบบแคมด้วยใช่ไหมพี่แคมคู่ใช่ไหมพี่
ครับ ใช่ครับ
โอ้นะฮะโอเคแล้วอย่างเครื่องตัวนี้มันอยู่กี่แรงม้าครับพี่ตัวนี้ได้วัดไหมพี่
ประมาณ600ครับ
600ม้านะพี่เนาะโอ้อ่ะ600ม้าสเต็ปไล่ข้างใช่ไหมพี่ไล่ข้างด้วย
ครับผม ใช่ใช่
เอาโบก่อนเลยพี่อันนี้เป็นโบอะไรพี่
เป็น TF06 ครับ แต่ข้อฝาหน้า F55
TF06 เหรอพี่
ครับผม
อ๋อพอครอบแล้วมันเหมือนมันดูเล็กลงเนาะ
ใช่ครับ มันเป็นฝาหน้าของ F55 ครับ
อ๋อเนี่ยนี่อ่ะแล้วอินเตอร์อะพี่
อินเตอร์เป็นของบิดครับ
ของบิดเหรอพี่
ครับผม
มองเห็นหรือเปล่ามันจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
โอเคอ่ะแล้วอย่างเทอร์โบตัวนี้มัน boost อยู่เท่าไหร่พี่600 ม้าเนี่ย
ก็ ประมาณ60ครับ
60เนาะพี่เนาะ
ครับผม
อินเตอร์นี่ก็สบายสบายอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เนาะโอเคเกียร์เฟืองท้ายยังไงพี่อันนี้
ส่วนท้ายก็เป็น 3.3 ครับ เกียร์เป็น 1.9 ครับ
อ๋อใส่เกียร์ 1.9 เลยพี่
ใช่ครับ
อ๋อเอาทำไมเลือกเป็น 1.9 อ่ะพี่
ผมว่ามันขับง่ายอะพี่
ขับง่ายเนาะ
ใช่
อ๋อนะฮะพี่เขาเลือกเป็น 1.9 เนาะนี่แล้วก็พวกระบบน้ำมันนะครับพี่
อันนี้เป็น regulate ของ Turbo Smart ครับ
เนี่ยฮะโอ้โหงามๆคันนี้อ้าวพี่ผมเห็นเนี่ยครับอันนี้มันเป็นยังไงเนี่ยพี่แต่มันวนเข้าตรงนู้นนะพี่
อ๋ออันนั้นเป็น ใช่ครับแล้วผมมาออกฝั่งนี้ครับ
ไหนพี่
คือทำเนี่ยครับ อันนี้เป็นไอระบายครับเป็นท่อไอระบายฝั่งนี้
ออก ตรงนี้เหรอพี่
ใช่ครับ มันออกตรงนี้แล้วมันก็ลอดฝาไปออกตรงนั้นครับ
เนี่ย อ๋อออกตรงนี้นะพี่นะ
ทำให้มันวุ่นวายเข้าไปครับ
<laughs> เอาแล้วโอ้โหมันไม่มีปัญหาพี่ก็ออก
ไม่มีครับมันออกตามปกติครับ
อ๋อ เนี่ย โอเคนี่เครื่องก็ประมาณนี้เนาะพี่เนาะ โอเคแล้วก็ ตรงไหนอีกพี่ตรงนี้ก็ จริงๆแล้ว พี่ทำที่ไหนครับพี่อันนี้
โยกาลาดครับหรือโยมหาชัยอะครับ
อ๋อนะฮะ ก็ สวยๆนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำแบบนี้พี่แนะนำ อู่นี้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เนาะพวกฝาพวกอะไรพี่เขาก็ทำให้หมดใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
สวยๆนะครับนี่เก็บเนียนๆรอ ราคาก็ เราขอไม่พูดถึงดีกว่า <laughs> โอเคพี่
ครับผม
ไป เดี๋ยวไปดู เนี่ยช่วงล่างครับช่วงล่างนี่เป็นล้อยังไงพี่ W Work เหรอพี่
ใช่ครับ
อันนี้มันเป็นขอบเท่าไหร่พี่
18ครับ
18เหรอพี่
ใช่ครับ
ขอบ18กว้างเท่าไหร่ครับ
กว้าง8 ครึ่งครับ
8 ครึ่งเหรอพี่
8 ครึ่ง4ลูกเลยครับ
สี่ลูกเนาะ แล้วยางอะพี่ยางสเต็ปยาง
ยางหน้าเป็นยางธรรมดาครับ หลังเป็นไอ้นี่ครับโยโตโยครับ
2 4 5 4 5 18เนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
มันเบอร์เดียวกันนะพี่ข้างหลัง
ข้างหลังเป็น27ครับ
อ๋อ27เหรอครับพี่
ครับผม
อ๋อ นี่ ดูตรงไหนนี่ตรงนี้27เนาะ โอ้โหมันแก้มันจะเหมือนมันจะอมมาหน่อยนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
มันจะไม่เหมือนข้างหน้านะฮะ โอเคอ้าวผมลืมถามเรื่องเบรกพี่อันนี้มันเบรกของอะไรพี่ เบรกของอะไรพี่ตัวนี้
อันนี้เป็นแมมโบ้ครับ
แมมโบ้เหรอพี่ของแท้เลยป่ะพี่
อืมใช่ครับ
โบ้แท้นะพี่นะ
ใช่ครับ
จานกี่มิลนะพี่นี่
จาน255ครับ
255เหรอพี่ อ๋อมันจะ อ๋อ ถ้าจานมันใหญ่กว่านี้มันติดใช่ไหมพี่
ใช่ใช่มันต้องแก้ที่ตัวปั๊มด้วยครับ
นี่ก็ฟิตแล้วนะพี่นะ <laughs> โอเคเอาโช้คหน้าพี่โช้คหน้า
โช้คหน้าเป็นซูเปอร์เจครับ
ซูเปอร์เจนะพี่เนาะแล้วด้านหลังอะพี่
หลังเป็นเลเทคครับ
หลังเลเทคเนาะพี่เนาะ
ครับ
แล้วข้างหลังจัดทรงยังไงครับพี่อันนี้ได้เว้าไหมเอ่ย
เว้าครับ
บอกข้อสี่เหรอพี่
เว้า
แล้วก็รัดแหนบ
ใช่แหนบ2แผ่นเองครับ
แหนบ2แผ่นเนาะพี่เนาะ
มี A-arm
มี arm ด้วย
ครับ
อ๋อโอเคด้านหลังก็ประมาณนี้ไปเนาะน้องพี่เนาะ
ครับ
ดูภายในนิดนึงพี่ นี่ภายในนะฮะ พวงมาลัยเป็นของโมโม่เหรอพี่
ครับผม
อันนี้มันไซส์ปกติไหมพี่
ใช่ครับ13นิ้ว
13 นิ้วเนาะ
ครับ
ก็เริ่มมีจอเนาะพี่เนาะมี Defi ZD เนาะด้านในแล้วก็เบาะอันนี้เบาะของอะไรพี่เดช
เบาะอิมครับซูบารุ
ซูบารุเนาะพี่เนาะ
ครับ
อ๋อ อย่างนี้ก็ขามันต้องแปลงไหมพี่อย่างนี้
ต้องครับต้องแปลงใช่ครับ
ต้องแปลงเนาะ ผมใส่ไม่ได้นะอันนี้มันปรับอะไรมั่งเนี่ยพี่
ปรับปรับขึ้นลงครับอันนั้นก็คือยกข้างหน้าอันนี้ยกขึ้นลงด้านหลัง
อ๋อ อ๋อครับพี่เนาะก็ไม่มีอะไรมากเนาะพี่ด้านใน
ครับ
ไมค์ก็ของเดิมป่ะพี่
ไม่ใช่ครับเป็นไมค์ดีแม็กครับ
ไม่ได้แม็กพี่เปิดให้ผมดูหน่อยพี่
นี่ครับ
อ๋อนี่ไมดีแม็กนะฮะ มันของปีไหนเนี่ยพี่ใบไม้ตัวเนี้ย
โอ้ผมจำไม่ได้เหมือนกันครับครับ
จำไม่ได้นะพี่เนาะ แต่สีมันคนละมันจะไม่
มัน
ไม้ฟ้าเนี่ย
มีสองตัวครับ
ครับพี่
มันมีสีฟ้ากับสีแดงครับ
อ๋อ
อันนี้น่าเป็นของ X Series นะครับถ้าผมจำไม่ผิด
เป็น X Series นะพี่เนาะ
ครับ
นะฮะโอเคก็ประมาณนี้แล้วพี่เนาะด้านใน
ครับ
ไม่มีอะไรเยอะนะครับไปะ สุดท้ายแล้วผมขอฟังเสียงเครื่องนิดนึงพี่
ได้ครับ
โอ้ เร่งให้ฟังนิดนึงพี่ <laughs> เอาเรื่องพี่เอาเรื่องโอเคพี่โอเค
ครับ
<laughs> โอเคพี่ ก็600มาเนาะก็ step ประมาณนี้
ครับผม ครับ
นะครับ ถ้าใครอยากไปดูเนี่ยดูได้ที่ไหนเนี่ยพี่ที่อู่ไหมหรือที่อู่เนาะ
ที่อู่เลยครับ ครับ
อ๋
ที่อู่โยกาลาดเลยครับ
อ ถ้าใครอยากจะดูคันนี้มาที่อู่พี่โยแล้วกันเนาะ
ใช่ครับ ครับ
อ๋อโอเค โอเคพี่ขอบคุณครับ
ครับ
ครับพี่สวัสดีครับ